รวมถึงในส่วนของภาคประมงนะครับนะของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเรียกว่าเป็นของประเทศไทยนะก็ว่าได้นะครับเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ครับเชิญครับวันนี้ผมเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะแล้วก็ถือโอกาส ต้อนรับนะครับอย่างเป็นทางการนะครับนะจากการที่ได้ ท่านได้เดินทางเข้ามารับฟังนะครับแล้วก็ติดตามในส่วนของผลการทำงานนะครับนะของประเทศไทย ในภาคของการบังคับใช้กฎหมายนะครับนะซึ่งในวันนี้ก็จะมีในส่วนของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ ดี เอส ไอ นะครับนะโดยก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ การค้ามนุษย์นะครับนะซึ่งวันนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับนะที่ทางคณะทำงานจากสำนักงานต่อต้านการค้ามนุษย์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะหรือ J/TIP นะครับได้ เดินทาง จากประเทศสหรัฐอเมริกามา เยี่ยมเยียนแล้วก็ ติดตามผลการ ให้ความร่วมมือในการ ต่อต้านการค้ามนุษย์แล้วก็ในการป้องกันการค้ามนุษย์ของประเทศไทย ในขณะนี้ซึ่งผมก็ต้องกลับเรียนว่า วันนี้เนี่ยผมดีใจนะครับเพราะว่า ผมมีจากการทำงานหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับนะแล้วก็จากการที่ผมได้เดินทางนะไป รายงานสถานการณ์ อย่างประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็ครบหนึ่งปีนะครับนะที่ผมก็มี ความก้าวหน้าในการทำงาน ของผมเองที่อยากจะ เล่าแล้วก็รายงาน สถานการณ์ต่างๆรวมถึงความท้าทายต่างๆให้กับท่านทราบนะครับ
Very much appreciate you taking the time to talk to us, to share with us all of the efforts that you are taking to combat this terrible crime.
ขอบคุณสำหรับเวลา
Alex Bowling, and I'm also with the State Department's Trafficking in Persons Office covering Southeast Asia.
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ดิฉันชื่ออเล็กซานเดรียบอลลี่นะคะ ก็ทูตอเมริกาที่กรุงเทพค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ จันเจ้า จันสิริจากสถานทูตสหรัฐ
นายวิจิตรจากกระทรวงการต่างประเทศครับ
สวัสดีครับ วรุษ ไพพานิชครับ จากกระทรวงการต่างประเทศครับ
Investigation uh, and my team from D S I.
จากความก้าวหน้านะครับนะที่ประเทศไทยได้รับการยกระดับนะจาก tier สองจุดห้า เป็น tier สองนะครับนะหลังจากนั้นมาเนี่ยผมเองในฐานะเป็น ผู้ควบคุมหลักนะครับนะแล้วกำหนดนโยบายแผนงานรวมถึง ลงไปปฏิบัติด้วยตัวเองนะร่วมกับทีมงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ดี เอส ไอ ตำรวจอัยการและศาลนะครับวันนี้ เราจะเห็นปรากฏตามภาพฉายนะครับนะต่อไป ในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับนะขึ้นสไลด์เลยครับนะ ผมโชว์ให้เห็นนะครับนะในเรื่องของสถิติการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับนะจะเห็นได้ว่า ถ้าเราดูสถิตินะครับตัวเลขของปีหกห้าเนี่ยนะครับเรามีตัวเลขที่สูงแล้วนะครับนะ นะครับเรามีตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบสามรายนะครับ ปีหกสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายปีหกห้านะครับนะสองร้อยห้าสิบสามรายแต่ปีหกหกเนี่ยนะยังไม่ถึงหนึ่งปีเต็มๆนะครับเรามีการจับกุมที่สูง มากขึ้นนะครับนะเราแบ่งรูปแบบนะครับออกไปเป็นนะเราจะเห็นได้ว่ายังพบว่า รูปแบบการค้าประเวณีนะยังมีรูปแบบที่สูงอยู่นะคำว่าการค้าประเวณีก็คือนะครับนะการ เอาเด็กไปขายบริการนะครับผมจะนำเรียนให้เห็นนะครับอันนี้ กราฟตรงนี้เป็นสิ่งที่แสดงว่า นะครับเรามีการขยายผลนะครับนะจากการจับกุมเนี่ยการค้ามนุษย์นะครับนะเราขยายผลถึงผู้ใช้บริการนะครับนะ ท่านจะเห็นนะครับว่า ใน ในห่วงปี ปีนี้นะครับนะ เดิมนี่นะครับปีหกสามเนี่ย เรามีการขยายผล เพื่อจับกุมผู้ซื้อบริการทางเพศนะครับเพียงสิบสามราย หกสี่ สี่สิบราย หกห้า หกเจ็ดรายแต่หกหกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดราย นะซึ่งเรียกได้ว่าสูงกว่าสามปีรวมกัน นะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่า เราไม่ได้มองแค่เพียงว่าการจับกุมเนี่ย เป็นเคสๆนะแต่เราเอาเส้นทางการเงินนะครับนะการใช้โทรศัพท์นะเข้ามาขยายผลเพื่อไล่ไปจนถึงผู้ใช้บริการเด็กนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราจับกุม แค่ ค้ามนุษย์เจ้าของสถานบริการนะครับนะ ผู้จัดการร้านนะครับแล้วเราไม่จับกุมผู้ใช้บริการเด็กนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ความต้องการยังยังมีอยู่แล้วไม่เกรงกลัวต่อการบังคับใช้กฎหมายนะครับนะก็จะมี ดีมานด์ความต้องการที่จะใช้บริการเด็กอยู่ล่ำไปเพราะฉะนั้นวันนี้ จากการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับ ในส่วนของผู้ใช้บริการนะครับนะส่วนใหญ่นะจะเป็นข้าราชการนะตำรวจทหารหมอนะครับแล้วก็ข้าราชการท้องถิ่นนะครับนี้จากการ ที่เรามีการจับกุมสูงขนาดนี้มีการขยายผลได้ถึงผู้ใช้บริการนะครับได้อย่างมากนี้เพราะว่าเกิดจากการ เราเปลี่ยนแนวทางใหม่นะโดยการเราอบรม พนักงานสอบสวนนะครับในระดับท้องถิ่นนะลงไปถึงผู้ปฏิบัตินะจากเดิมเนี่ยเรามีการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ย กับผู้การนะครับนะกับผู้กำกับแต่วันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเปลี่ยนการอบรมลงไปยังพนักงานสอบสวนผู้ปฏิบัติแล้วอบรมไปยังท้องถิ่นนะครับโดยอบรมร่วมกันนะ ในในหนึ่งจังหวัดเราจะเอาพนักงานสอบสวน แรงงานจังหวัดนะสวัสดิการจังหวัด นะ พัฒนาสังคมจังหวัดอัยการ นะมหาดไทยมาอบรมร่วมกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นจากการอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจนะ ทำให้ พนักงานสอบสวนฝ่ายสืบสวนนะสามารถสอบสวนคดีค้ามนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะสามารถคัดแยกเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
And the operational people as well. And the uh, from the beginning, at first we actually gave the training just for the superintendent and commander uh, rank, but now we're actually providing training in the local level. So in one
เนี่ยผมกำลังไล่ไล่ไล่จากในเนื้องานนะครับแล้วเดี๋ยว ท้ายๆผมใช้เวลาไม่นานท้ายๆผมจะไล่ออกไปนอกประเทศเพื่อให้ท่านเห็นนะเชิญครับ
So actually
นะครับนะ ไปไปเรื่องนั้นอันนี้อันนี้คืออะไร ไปไปอ่านครับ อันนี้ เมื่อกี้เราเรา เป็นการจับกลุ่มนะครับวันนี้ ผมเองเนี่ยนะครับ ต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับในการที่จะบูรณาการทั้ง ตำรวจอัยการศาลนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต่างคนต่างอยู่ ตำรวจจับนะครับก็ไม่ประสานอัยการ นะครับอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง สำนวนก็ช้านะครับนะ ตำรวจไม่ประสานกับศาลนะศาลก็ช้านะที่ผ่านมาเราเห็นได้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราถูกตำหนิเรื่องคดีล่าช้ามายาวนานแต่นี้ผมกำลังจะชี้แจงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงครับเชิญครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยเป็นแนวดิ่งลงมาก็หมายความว่านะครับระยะเวลาการส่งสำนวนจากพนักงานสอบสวนไปอัยการเนี่ยลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด นะครับ
Okay, so
ไปอัยการนะครับนะผมเองต้องเรียกว่า เดิมเนี่ยนะครับเรา ต่างคนต่างอยู่เราอยู่เป็นไซโลนะครับแต่ทุกวันนี้ ผมไปพบกับอัยการสูงสุดนะไปพบกับประธานศาลฎีกา แล้วก็ไปพบกับ อธิบดี ผู้พิพากษาศาลที่มีคดีค้ามนุษย์เนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีการตกลงกันโดยชัดเจนนะครับว่า สำนวนนะครับ ที่เป็นคดีค้ามนุษย์ คดีเด็กนะถ้าส่งไปจากตำรวจนะครับอัยการจะต้องเร่งรัดพิจารณาโดยมีกรอบเวลา อย่างรวดเร็ว นะครับแต่ดุลพินิจเราไม่แทรกแซง ส่วนศาลนะครับก็จะเร่งรัดการพิจารณาอย่างรวดเร็ว แต่ดุลพินิจความเห็นเราจะไม่แทรกแซง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองเนี่ยทำหน้าที่เป็น เป็นผู้เดินประสานนะครับทั้ง สามกระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นสำนวน จากอัยการนะครับ ไปศาลนะครับจะเห็นได้ว่า เดิมเนี่ย อัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ สั่งไม่ฟ้องปีหกปีหกแปดนะครับหกสิบแปดสำนวนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือสั่งไม่ฟ้องแค่ห้าสำนวนนะครับนะแล้วก็ความเร็วนะครับความเร็วเนี่ย วันนี้ ความเร็วคิดเป็นความเร็วนะครับเรามีความเร็วที่เพิ่มขึ้นถึง สามสิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กราฟเป็นแนวดิ่งลงมาเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าการส่งสำนวนจากอัยการไปศาลก็รวดเร็วมากขึ้นเช่นเดียวกับจากพนักงานสอบสวนไปอัยการ แล้วที่บ่งบอกได้ว่าวันนี้พนักงานสอบสวนกับฝ่ายสืบสวนและอัยการเราประสานกอเกี่ยวกันโดยใกล้ชิดแล้วไม่มีรอยต่อพร้อมทั้งพนักงานสอบสวนมีความเข้าใจในเรื่องของการสอบสวนคดีค้ามนุษย์มากขึ้นครับ ภาษาส่วนชั้นศาลนะครับ ไปไปครับอันนี้อันนี้เป็นในส่วนของศาลนะครับเราจะเห็นได้ว่า ในส่วนของศาลเช่นเดียวกันนะครับเราจะดู ระยะเวลานะครับในการ สั่งสำนวนจาก ศาลเพื่อสั่งคดีฟ้องคดีนะครับนะ สำนวนนะครับเดิมเนี่ยเราใช้เวลานะครับศาลเนี่ยใช้เวลาหนึ่งร้อยห้าสิบหก วันหนึ่งร้อยหกสิบแปดวันสองร้อยสิบห้าวัน แต่วันนี้นะครับนะศาลใช้เวลาแค่ ยี่สิบสองวัน นะต่อหนึ่งสำนวนนะครับซึ่งถ้าเทียบเป็นความเร็วเนี่ย เรามีความเร็วเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับกราฟลงมาเป็นแนวดิ่งอันนี้คือความเร็วในส่วนของศาลในการพิจารณาคดีค้ามนุษย์นะครับแล้วก็วันนี้ ศาลได้มีคำพิพากษาจำคุกนะครับ หลายคดีนะครับเดี๋ยวผมจะ ยกแค่บางคดีเล็กๆน้อยๆเพื่อนำเรียนให้ท่านได้เห็นนะครับวันนี้จะเห็นได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนะครับทั้งสามส่วนเราไม่ได้อยู่เป็นไซโลแล้วเราไม่ได้แยกกันอยู่นะครับตำรวจอัยการศาลวันนี้เราเดินหน้าด้วยกันนะครับในนะเพราะว่าถ้าเราจับแล้วนะแล้วเราไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหาไปลงโทษได้เนี่ยก็เหมือนกับการจับนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับนะเชิญครับ
Okay, so.
สูงถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง รายนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามากกว่า แปด ปีรวมกันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมมารับหน้าที่ปี หกห้า นะครับต่อ หกหก นะครับนะ สิ่งที่เราทำต่อคือการไล่สืบสวนจับกุม อย่างหนักหน่วงนะครับ อันนี้ยังไม่ครบปีเราจับกุมความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยไป สามร้อยเก้าสิบแปด ราย แต่สิ่งสำคัญนะครับที่มากกว่านั้นคือ เราจับกุมความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศของเด็กแล้วนะครับ ผมให้สอบสวนขยายผลนะครับ นำไปสู่ความผิดฐานค้ามนุษย์อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในปี หกห้า นะครับ เราขยายผลจาก สี่ร้อยแปดสิบสอง คดีเนี่ยมาเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับ สี่สิบเอ็ด คดี แต่ในปี หกหก นะครับ เราขยายผลจาก สามร้อยเก้าสิบแปด คดี ล่วงละเมิดทางเพศของเด็กมาเป็นค้ามนุษย์เนี่ยถึง เจ็ดสิบ คดีนะครับ มากกว่า เก้า ปีรวมมากกว่ามากสูงสุดใน เก้า ปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าความเข้าใจในการทำงานของงานสืบสวนนะครับ เมื่อสักครู่คืองานสอบสวน อันนี้งานสืบสวนเรามีความเข้าใจและมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเราประกอบกับ วันนี้ผมเองก็ได้ ขอมัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติซื้อเครื่องมือเซราไบต์นะครับนะที่เป็น เลเวลที่สูงที่สุดนะครับนะจากอิสราเอลนะครับนะเข้ามาให้ทุกชุด เราทำงานนะครับ อีกทั้งเรามีการตั้ง ชุดไทยแคทนะครับอยู่ทั่วประเทศครบทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนะเพราะฉะนั้นจากเดิมเรารวมศูนย์นะครับ วันนี้ผมให้กระจายอำนาจลงไป ทุกจังหวัดเพื่อไป
Your files, and that this is the case where I want to show you to, which is the online child exploitation case. And you can see in two thousand twenty-two we
มาเลเซีย ดูไบ แล้วก็สิงคโปร์รวมถึงจีนนะครับ นะวันนี้ฟิลิปปินส์นะครับ วันนี้จะเห็นได้ว่านะครับนะฐานคอลเซ็นเตอร์ใหญ่เนี่ยอยู่ในกัมพูชา แล้วก็ใน ลาว เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ห้าหกปีที่แล้วเนี่ยนะครับนะ เวลา เมื่อเราตรวจสอบเราสืบสวนนะครับนะจนกระทั่งพบว่าฐานคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเมื่อเราไล่ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ไล่เส้นทางการเงินจนกระทั่งเราพบว่า จุดคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอยู่ในพนมเปญอยู่จุดไหนบ้าง ในสีลูกวิวตรงไหนบ้างนะครับ เราก็เอาไปประสานกับผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะเราได้รับความร่วมมือด้วยดีตลอดนะครับในหกปีที่ผ่านมานะแต่ว่า
Fact that you recognize that many of the workers in these in these call centers are victims of, of trafficking. And I also want to applaud your efforts to keep these call centers out of Thailand.
ก็อยากจะชื่นชมนะคะ แล้วก็ในความพยายามและการทำงานของท่านในการที่จะทำให้ call center เหล่านี้เนี่ยไม่มาตั้งอยู่ในประเทศไทย
With my cell phone. Good to see you. You. Uh, thank you.
Ask me. <laughs> I'll be waiting for the call.
อ่าอยู่ใจนะครับ
All of your work, especially.
ที่มาสอนนะ good to see you. ครับ Verify.